ผีเสื้อตัวนั้นคือยายใช่ไหม เจ้าบ่าวปล่อยโฮกลางงานแต่งเมื่อมีผีเสื้อบินมาเกาะที่หน้าอก ในขณะที่ตนกำลังพูดถึงยายผู้ล่วงลับไปแล้ว เรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่มณฑลหูหนานประเทศจีนค่ะ โดยเจ้าบ่าวรายนี้ชื่อหวังจ้าน วัย ยี่สิบเก้า ปี เขาสนิทกับคุณยายมากๆเลยค่ะ ทุกครั้งที่เขาถูกดุด่า คุณยายก็จะเป็นคนแรกที่ปกป้องเขา ยายรักผมมาก และผมก็รักยายมากเช่นกันเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณยายได้รับวินิจฉัยว่าเป็นเนื้องอกค่ะ ซึ่งแพทย์บอกว่าจะมีชีวิตอยู่ได้เพียงแค่ สาม เดือนเท่านั้น แต่เพราะได้รับการดูแลจากครอบครัวเป็นอย่างดี จึงอยู่ได้เกินเวลาที่แพทย์บอกค่ะ กระทั่งเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณยายก็มีอาการแย่ลงกระทันหัน หวังจ้านและแฟนสาวจึงตัดสินใจเลื่อนการถ่ายภาพพรีเวดดิ้งเพื่อให้คุณยายได้มีโอกาสได้เห็นหลานชายในชุดเจ้าบ่าว และหลังจากนั้นไม่นานคุณยายก็จากไปค่ะการจากไปของคุณยายทำให้หวังจ้านเสียใจมากๆ เขายังเฝ้าส่งข้อความไปหายายด้วยความคิดถึง ซึ่งหนึ่งสัปดาห์ก่อนงานแต่ง เขาได้ส่งข้อความถึงท่านเช่นกันค่ะ โดยบอกว่าถ้าอยากมางานแต่งของเรา ให้คุณยายช่วยแปลงร่างเป็นผีเสื้อ แล้วบินมาเกาะที่ไหล่ผมนะ ผมจะได้รู้ว่าคุณยายมาหา ถ้ามาจริงๆ ก็อย่าลืมอยู่ต่ออีกสักหน่อยล่ะ เพราะพวกเราคิดถึงมากๆ และจะคิดถึงตลอดไปเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคมที่ผ่านมาเป็นวันแต่งงานของหวังจ้าน เขาก็พูดรำลึกถึงคุณยายผู้ล่วงลับ ระหว่างที่เขาพูดก็เห็นผีเสื้อสีขาวตัวหนึ่งบินไปมาอยู่ในงาน ทำให้เขาเริ่มเสียงสั่นและน้ำตาคลอค่ะ และเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อจู่ๆผีเสื้อตัวนั้นก็บินมาเกาะตรงหน้าอกข้างซ้ายของเขา วินาทีนั้นหวังจ้านถึงกับปล่อยโฮออกมาเขาเชื่อหมดหัวใจเลยค่ะว่าผีเสื้อตัวนี้คือคุณยายของเขาจริงๆ และบอกว่าตอนยายป่วย ผมอุ้มยายเข้าห้องน้ำ ศีรษะของยายพิงลงที่หน้าอกของผม ตรงระดับนั้นพอดี ถ้ายายยังอยู่ ยายก็คงอยากกอดและฟังเสียงหัวใจของผมอย่างนี้ไม่ว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องบังเอิญ แต่สิ่งนี้ก็เหมือนเป็นปาฏิหาริย์ที่เยียวยาหัวใจคนที่ยังอยู่ ให้มีแรงใช้ชีวิตต่อไป เป็นภาพที่อบอุ่นหัวใจจริงๆค่ะ